เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบเป็นคนนะคะ มาไม่ไม่ใช่มาแต่เสียงเนาะรอบนี้หนูมาแบบมีตัวตนมีใบหน้าอะไรครบหมดเลย สวัสดีคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เมรีฟาร์มนะคะ วันนี้วันแม่นะคะ เมย์ก็จะมาซื้อของขวัญให้คุณแม่นะคะ จะเซอร์ไพรส์คุณแม่ว่า จะเอาอะไรให้คุณแม่นะคะ เรามาติดตามดูกันได้เลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทาง มุกดาหารด้วยนะคะ มันก็จะสั่นๆหน่อยเนาะเพราะว่า ตอนนี้หนูกำลัง เมย์กำลังเนี่ยค่ะ นั่งรถไปซื้อของขวัญไปซื้อของขวัญให้คุณแม่อยู่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะว่าเมรีจะซื้ออะไรให้คุณแม่นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะถึงแล้วจุดหมายปลายทาง ให้ทุกคนเดาดูซิว่าหนูจะซื้ออะไรให้คุณแม่นะคะ จะซื้ออะไรดีนะให้คุณแม่ ตอนนี้หาที่จอดรถก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง หาที่จอดรถก่อนเด้อ ตรงนี้จอดได้ไหม เดี๋ยวเราเจอกัน บนห้างเลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้กำลังเดินนะคะ กำลังเลือกหาว่าจะซื้อของขวัญอะไรให้คุณแม่นะคะ กำลังเดินนะคะ ซื้ออะไรดีนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันค่ะทุกคน อาจจะเสียงเบานิดนึงนะคะพูดดังไม่ได้เนาะเกรงใจ ก็มีคนเยอะอยู่นะคะ นี่ ซื้ออะไรดีนะของขวัญวันเกิดคุณแม่ โทรศัพท์หรือเปล่าไม่นะคะ วันนี้เราจะไม่ซื้อโทรศัพท์นะคะ เราจะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดหมายค่ะ ไปถึงแล้วค่ะ แทนแทนแทนคือ ซื้อทองค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ากำลังจะกลับบ้านนะคะ ได้มาแล้วเรียบร้อยของขวัญ วันแม่นะคะไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ ค่ะทุกคนกำลังเดินทางไป บ้านเมย์เองนะคะ กำลังเดินทางไปหาคุณแม่จ้าหลังจากที่เราซื้อของขวัญเสร็จเราก็เดินทางกลับ เราก็เดินทางกลับนะคะแล้วก็มาหาคุณแม่นะคะนี่คือทางเข้าบ้านของเมย์นะคะสาเหตุที่ว่าเมย์ทำไมถึงไปเช่าที่อยู่ตรงนั้นทำไมไม่อยู่บ้านตัวเองจะไม่ได้เสียค่าจะไม่ได้เสียค่าเช่านะคะ อ่าดูทางอ่าทางเข้าบ้านเมย์ได้เลยนะคะ ก็คือมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อและเป็นทางลูกรังและห่างจาก ถนนหลักก็คือประมาณแปดกิโลนะคะก็จะไกลมากเนาะไกลพอสมควรนะคะ แล้วก็ทางก็จะเป็นขรุขระแบบนี้ค่ะ นั่นนะคะแล้วก็จะเดินไปทางกำลังนั่งรถไปนะคะ สำหรับของขวัญคุณแม่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปชมพร้อมกันได้เลย พร้อมกับคุณแม่ได้เลยนะคะว่าเมย์จะซื้อแบบไหนมานะคะ นี่ทาง ทางมันไม่ดีนะคะมันจะขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ซื้อของขวัญให้คุณแม่วันนี้ก็คือมันเป็นความตั้งใจของเมย์ตั้งแต่เด็กๆนะคะ นานมาแล้วนะคะตั้งใจว่าอยากได้อยากซื้อให้คุณแม่สัก อยากซื้อสร้อยให้คุณแม่สักหนึ่งเส้นแต่คือกำลังทรัพย์เรามันไม่พอตอนนี้ก็พอซื้อได้เก็บรวบรวมเงินนะคะแล้วก็ไปซื้อให้คุณแม่ได้แล้วนะคะในที่สุดเมย์ก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ ปีนี้เอา เท่านี้ไปก่อนเนาะแล้วปีแล้วปีหน้าแล้วค่อยเพิ่มให้คุณแม่เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะทางผ่านถนนมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทางเข้าบ้านเมย์นะคะ ไม่ใช่ว่า ถ้าคนไม่รู้นี่นะคะมันก็จะเลี้ยวไปนะคะเลี้ยวไปเลย นี่ ถนนมันจะก็จะเล็กเล็กเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะมันก็จะเล็กเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ มันเข้าลำบากนะคะ รถจะมาซื้อก็มาลำบากจะมาดูควายก็ลำบากนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะจะมีสัญญาณแค่ True Move ถ้าใครใช้ เอ เอส ดี แท็ก นี่คือไม่มีสัญญาณเลยนะคะแถวแถวทุ่งนาที่เมย์อยู่ก็คือไม่มีสัญญาณ บ้านของเมย์เองนะคะเมย์เป็นคนอ่ะบ้านของเมย์เองเลยนะ เมย์เป็นคนอยู่เอ่อ บ้านน้ำคำตำบลขามเปี้ยอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่ชอบทำไร่ทำนาเกษตรผสมผสานนะคะ เนื่องจากว่าทุ่งนามันอยู่ห่างจากหมู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็เลยพาเมย์มาอยู่ทุ่งนาตั้งแต่ ตั้งแต่เมย์จำความได้เมย์ก็เห็นแต่ทุ่งนาแล้วค่ะเพราะว่าไม่เคยได้อยู่ในหมู่บ้านเลยนี่นะคะ นี่ทุกคนจะถึงทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะจะถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านเมย์แล้วนะคะทุกคน นี่ตั้งแต่จำความได้เมย์ก็อยู่นี่เลยนะคะ นี่เป็นทุ่งนานะคะทุกคนนะ เป็นทุ่งนา นี่ถึงบ้านเมย์แล้วค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นเป็นอ่าบ้านที่พี่สาวเมย์ทำงานแล้วก็เก็บเงินแล้วก็ทำบ้านให้แม่ใหม่นะคะแต่ก่อนจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปตามหาคุณแม่กันจ้าหนูมาเซอร์ไพรส์คุณแม่แล้วนะคะคุณแม่อยู่ไหนไม่รู้สงสัยไปเกี่ยวหญ้าให้ควายอยู่กลางทุ่งนาเนาะถึงบ้านเมย์แล้วนะคะทุกคนบ้านเมย์ก็จะประมาณนี้นะคะมันมีไม่ค่อยมีพื้นที่เท่าไหร่ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะคะเป็นทุ่งนาเนาะ โอเคค่ะไปตามหาคุณแม่กันนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะวางไว้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ พวงมาลัยค่ะเตรียมมาเรียบร้อยแล้วก็ซ่อนไว้นะคะ แบบซ่อนไว้แบบดี โอเคนะคะก็ไปตามหาคุณแม่กันค่ะที่คอกวัวเนาะ เจอแล้วค่ะทุกคนคุณแม่อยู่ตรงนี้ค่ะเข้ามาเลย แม่ สุขสันต์วันแม่ค่ะมานานก่อนแป๊บนึง ทุกคนเมย์ไม่ได้จัดเตรียมสถานที่นะคะก็จัดตรงนี้เลยค่ะง่ายๆอยู่คอกวัวนะคะแม่กำลังเกี่ยวหญ้าแม่กำลังเอาหญ้าให้วัวอยู่นะ โอเคนะคะทุกคน ขอให้เบบี้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อืม ขอให้สมพรปากลูก เอาขอให้ลูกอยู่ดีมีแห้งขอให้ลูกอะร่ำรวยเด้อและเป็นเศรษฐีเงินล้านเด้อลูกเด้อให้อยู่กัน ตลอดรอดฟังเด้อ หักแข่งกัน
แม่บอเปิดเบิ้งได้บ่ ทุกคนมาใกล้ๆค่ะ
เมื่อยเมื่อยอยู่
เอาเมื่อยอยู่กับเปิดเบิ้งใกล้ๆพวงมาลัยค่ะอันนี้เป็นพวงมาลัยนะคะคุณแม่ขา
อืม
เปิดเบิ้งก่อนนะมันเอียง ทงเอียงมีทอกระสวบ่จาก
อืม
อย่าหาย
บ่ได้ให้ไม่ให้จอตา
<laughs> โอ้แม่งไม่จ้อตาว่าได้หายเลย
เออบ่ได้ให้ ตาธุ
ว้ายทุกคนค่ะดูค่ะ
ตา
ว้า
ธุ
<laughs>
โอ้ยสมาโกเทเด
แม่ยี่หลายเฮ็ดได้แล้วเด้อ
เออ อีหลาเฮ็ดไรแล้วขอให้อีหลาลำรับด้วยเด้อและเป็นเศรษฐีเงินล้านเด้อลูกเด้อเอาไปเตะเงือไม่เมื่อยนี่ โอ้ย สุขภาพแข็งแรงอย่ามีโรคมีภัยเด้อลูกเด้อ อายุมันขวัญยืน
นี่นะคะ ทุกคนคุณแม่ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ยถึงเหนือถึงไข่
เอาเหงือไข่กับสิเป็นหยังแม่อวยพรนั่นวันแม่ให้คุณผู้ชมเบิ่งแน่จ้าเอาไปชั่วจังใดโดนเนี่ย
เออ อืม โอ้
<laughs> อย่าไปชั่วติล่ะ
<laughs> มันน้อยหลายก็เลยหือโจ
เอาอวยพรอวยพรคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ อันคุณผู้ชมเนี่ยเพิ่นเบิ่งใน YouTube นั่นนะหนูอัด YouTube
โอ้
อันอวยพรวันแม่ให้ให้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้ร่ำด้วยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
โอเคค่ะ อ่า คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมเมรีฟาร์มจ้า เซอร์ไพรส์คุณแม่สำเร็จแล้วนะคะ
อืม